การประยุกต์ใช้ OpenSTAAD นะครับ ก็คือ จะเป็นคล้ายๆกับการเขียนคำสั่งนะครับ หรือว่าเขียนโปรแกรมนะครับ เข้ามาเพิ่มในการ ทำงานต่างๆของ ตัว โปรแกรมนี้นะเพื่อนำมา ใช้งานนะครับ เหมือนคล้ายๆกับเป็นเครื่องมือในการช่วยว่างานอะไรที่เราทำบ่อยนะครับ ก็คือจะสามารถให้โปรแกรมเนี่ยทำงานอัตโนมัติในส่วนนั้นได้เลยสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว OpenSTAAD เนี่ย ก็จะมี ตัว Document นะครับที่อธิบายนะครับ จะอยู่ในส่วนของ ตรงที่เป็น ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ใน Help ตรงนี้นะครับ เป็น OpenSTAAD Help จะเป็นคู่มือเกี่ยวกับการอธิบายการใช้คำสั่งโค้ดนะครับ ที่บอกว่าแต่ละคำสั่งเนี่ยทำงานอย่างไรนะครับ สำหรับตัวอย่าง ในตัวโปรแกรม OpenSTAAD นี้นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย จะคล้ายๆกับการเขียนโปรแกรม เข้ามาช่วยในการทำงาน อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือคล้ายๆกับเป็นโปรแกรมสร้าง box girder ของสะพานนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลอง เป็นสร้างไฟล์ใหม่นะครับ เข้ามา แล้วจะลองใช้คำสั่งตัว OpenSTAAD ตรงนี้นะครับ เข้ามาลอง run ดูก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเบลเล่ที่เขียนไว้ก็คือเป็น box girder นี้นะครับ ในรายละเอียดนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับชุดคำสั่งทางโปรแกรม programming นะครับที่เขียนไว้ แล้วก็ในขั้นตอนการใช้งานเนี่ยก็คือหลังจากที่กด run เข้ามาแล้ว ก็จะเป็นคล้ายๆอีกโปรแกรมหนึ่ง ซ้อนเข้ามาตรงนี้นะครับ จะเป็นการกำหนดสมมุติว่าเราจะสร้าง box girder นี้นะครับจาก คำสั่งที่เราเขียนขึ้นมาครับ ก็ จากปกติเนี่ยเราต้องวาด member แต่ละช่อง แต่ทีนี้ก็คือเราจะใช้การ สร้าง นะครับใส่จำนวน member จำนวนช่วง span ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอกดโอเคเนี่ยโปรแกรมก็จะ run นะครับ คือคล้ายๆกับการสร้างโมเดลอัตโนมัติที่เหมือนกับStructural Wizard ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเขียนโปรแกรมเนี่ยให้ไปในรูปแบบไหนนะครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับในการสร้าง โมเดลนะครับ ส่วน อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ อันนี้เดี๋ยวย้อนกลับมาที่โมเดลตรงนี้นะครับ ที่เรา run ไว้แล้ว จะมีรูปแบบของการใช้งานเนี่ยที่เชื่อมกับ ไฟล์ Excel นะครับ ในกรณีที่บาง ผู้ออกแบบเนี่ย เหมือนคล้ายๆกับ มี Excel ที่ใช้ในการคำนวณเฉพาะนะครับ ก็ตรงนี้เราจะ เขียนนะครับตัว OpenSTAAD เนี่ยเชื่อมกับ Excel ก็คือ ในตัว Excel เนี่ยจะมีชุดคำสั่งที่เป็นการเขียนโค้ดตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเราจะเขียนโค้ดเข้าไปใน ปุ่มคำสั่ง แต่ละปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ย รันออกมา อย่างตัวอย่างของ Excel อันนี้นะครับ จะเป็นการ ให้โปรแกรม Excel ตรงนี้นะครับ ดึงค่า reaction ของตัวโมเดลตรงนี้ออกมานะครับ ก็คือเราจะเปิด ตัว Excel พร้อมกับตัวโปรแกรม STAAD นะครับ ก็ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะนับจำนวน node ตัว reaction ตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะใช้นับจำนวน node ก็คือตรงนี้มี 6 นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกำหนด load case ที่เราจะดูผลลัพธ์ของ แรงนะครับ อย่างในกรณี reaction ตรงนี้เราจะดู load case ที่ 1 ตรงนี้นะครับ dead load ก็ที่ Excel นี้เราก็จะลองใส่เป็น load case หมายเลข1นะครับ แล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ย generate reaction ออกมานะครับ ก็คือ จะเป็น ค่าใน ตำแหน่ง ของ ตัวเลขแต่ละตัวตรงนี้ออกมานะครับ ก็ ตรงนี้ในหน่วยของการทำงาน OpenSTAAD จะเป็นหน่วยกิโลนิวตันนะครับอาจจะดึงตัวเลขจาก reaction ตรงนี้ออกมานะครับ ค่าตัวเลขเนี่ยอาจจะยังไม่ตรงเพราะว่าตรงนี้เป็นที่โชว์เนี่ยเป็นหน่วยกิโลกรัมนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็น หน่วยของ กิโลนิวตันนะครับ แล้วก็อาจจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ การใช้งานเกี่ยวกับ ตัว OpenSTAAD ตรงนี้นะครับ ก็จะขอย้อนกลับไปที่โมเดลตรงนี้ ตรง ส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ กรุ๊ปที่ผมสร้างไว้เนี่ยจะมีกรุ๊ปในตอนที่ขึ้นโมเดลนะครับ จะมีการทำกรุ๊ปที่เป็นคอลัมน์เป็นคานแต่ละชั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรง สำหรับคำสั่งต่อไปตรงนี้นะครับ คือจะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการทำ จัดกรุ๊ปของคานนี้นะครับ ตามแรงเฉือน คือจากกรุ๊ปที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ จะเป็นกรุ๊ปที่อยู่ใน คานตามเลเวล ส่วนคำสั่งตรงนี้นะครับที่เขียนขึ้นมานะครับ ก็คือเป็น ให้โปรแกรมนี้นะครับ จัดกลุ่มของคานเนี่ยตามขนาดของแรงเฉือน ตรงนี้เหมือนกับทาง REI นะครับเคยมีคล้ายๆกับเป็นลูกค้านะที่ request เกี่ยวกับ โครงสร้างที่เหมือนกับบริษัทลูกค้าเนี่ยเป็นส่วนของงาน precast หรือว่าคอนกรีตสำเร็จนะครับ ก็คือ หลังจากที่โปรแกรมคำนวณออกมาแล้วเนี่ยอยากจะให้โปรแกรมเนี่ยเหมือนช่วยจัดกลุ่มของคานตามขนาดแรงเฉือนนะครับ ก็โดยฟังก์ชันเบื้องต้นเนี่ยอาจจะยัง ในตัวโปรแกรมเนี่ยของ STAAD เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยโอเคตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับจะมีการเขียนโค้ดตรงนี้เพิ่มว่าให้โปรแกรมให้อ่านค่าของแต่ละ member ตรงนี้นะครับ แล้วก็จัดกลุ่มออกมาตามขนาดแรงเฉือนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง run โค้ดนี้ดูนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ในการ run คำสั่งหรือ run โค้ดนี้ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยจะเช็ค ตรงนี้ที่เขียนไว้จะเช็คเฉพาะส่วนที่เป็นคานนะครับ ส่วนที่อยู่ในแนวนอนนะครับ ก็คือจะเช็ค ขนาด แรงของคานแต่ละคานนะครับ แล้วก็นำมาจัดกลุ่มว่ามีขนาดของแรงอยู่ที่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ ก็หลังจากที่ run โค้ดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมีกรุ๊ป นะครับจะมีกรุ๊ปตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือตรงนี้ผมกำหนดว่าถ้าเป็นกรุ๊ปของคานที่อยู่ในขนาดของแรงเฉือนเนี่ยน้อยกว่า 500 กิโลกรัมก็คือจะเป็นGPS 500 ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดแยกเป็นสีนะครับ ของแต่ละ member เนี่ย ตามกรุ๊ปของคาน ก็จะมีตรงนี้นะครับลองใส่เป็นสี แดงสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่านเป็นสีน้ำเงินนะ ก็เป็นโชว์ เราก็อาจจะเปิด control หมายเลข2นะครับ เพื่อให้เห็นสีชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้โปรแกรมก็จะจัดกลุ่มออกมาให้นะครับ ในส่วนของ member สีแดงตรงนี้นะครับ อันนี้ผม เขียนไว้ว่าให้ถ้าคานตรงนี้นะครับ รับแรงเฉือนสูงสุดเนี่ยน้อยกว่า 500 กิโลกรัมนะก็จะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับ ลองไปที่แถบ shear ตรงนี้ครับ แล้วก็ลองเช็ค สำหรับตัวเลขตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่ ก็จะเช็คจากตรงนี้นะครับ ค่าแรงเฉือนสูงสุดในแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็อันนี้อาจจะยังเห็นไม่ค่อยชัดลองไปดูที่ member ที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือ มีค่าแรงเฉือนเนี่ยมากกว่า 1,000 แต่ว่าน้อยกว่า 1,500 นะครับ ก็จะ เป็น member สีเขียวตรงนี้นะครับ ก็มาที่ ลองดูขนาดตรงนี้นะครับ ก็อาจจะลองเลื่อนไปนะครับ ก็คือจะหา load case ที่ มีขนาดของแรงเฉือนนะครับมากกว่า 1,000 นะครับ แต่ว่ายังน้อยกว่า 1,500 นะครับ ก็เลยจัดกลุ่มอยู่ใน GPS 1,500 ตรงนี้นะครับ ก็คือ member สีเขียวก็จะเป็น load case หมายเลข 205 ตรงนี้นะครับ ที่เป็น 1,000 นะครับ ค่าแรงเฉือนสูงสุดอยู่ที่ 1,259 ตรงนี้นะครับ สำหรับในการเช็คแรงเฉือนตรงนี้ก็คือในตัวโปรแกรมที่เหมือนกับ OpenSTAAD ที่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ก็ ให้โปรแกรมเนี่ยเปรียบเทียบทุก load case ทุก load combination นะครับ แล้วก็เลือกค่าสูงสุดออกมา แล้วก็เช็คว่าค่า max นะครับ ก็คือค่าบวกสูงสุดเท่าไหร่ ค่าลบต่ำสุดเท่าไหร่ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ โดยไม่ได้สนใจเครื่องหมาย ก็คือจะแยกออกมานะครับ แล้วก็โปรแกรมเนี่ยจะจัดกลุ่มให้ ก็สำหรับถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีคานตัวอย่างคานต้นแบบอยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่ต้องการเฉพาะขนาดของ แรงเฉือนนะครับ ก็เหมือนกับรันคำสั่ง แล้วก็โปรแกรมเนี่ยก็จะจัดกลุ่มออกมาให้ แล้วเราก็ใส่สีเข้าไปในโปรแกรมเพื่อให้โปรแกรมแสดงผลออกมา แล้วก็ลองเหมือนกับไปเปรียบเทียบไปลองเช็คกับแบบตรงนี้หรือว่านำไปออกแบบ ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคำถามที่ถามไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเป็นเกี่ยวกับ การใส่ตัว DJ1 DJ2 ตรงนี้ ก็ในชุดคำสั่งของ ตัว OpenSTAAD ตรงนี้นะครับ ก็จะมีชุดคำสั่งเกี่ยวกับ การ ใส่ข้อมูลการออกแบบ ตรงนี้นะครับ ก็อาจ จะมีคำสั่งที่การ assign parameter เนี่ย ตรงนี้นะครับ พวกคำสั่งเกี่ยวกับ การออกแบบหรือว่าการทำ analysis ตรงนี้นะครับ อาจจะยังมีครอบคลุมแต่อาจจะยังไม่ครบทุกพารามิเตอร์นะครับ อาจจะต้องหา ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คือที่สามารถใช้ได้เนี่ยก็คือจะเป็นการเขียน OpenSTAAD ตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ เขียนฟังก์ชันให้ตัวโปรแกรมเนี่ย assign เข้าไปอัตโนมัติ หรือว่าเบื้องต้นนี้นะครับ ถ้าเรารู้หมายเลข node ตรงนี้นะครับ อาจจะใช้การ generate ข้อมูลใน Excel ก่อนนะครับ แล้วก็นำไป assign เข้าไปนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราพิมพ์ เรียงตามหมายเลขนะครับว่า DJ1 DJ2 เนี่ยใส่เข้าไปตรงไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็เปิดมาที่ตัว command file นะครับ แล้วก็ดูรูปแบบของ การใส่ นี่นะครับ DJ1 DJ2 ว่า รูปแบบของการทำงานเนี่ยจะเป็น คำสั่ง dj1 dj2 แล้วก็หมายเลข1หมายเลข 11 ตรงนี้คือ node นะครับ แล้วก็หมายเลข member นะครับ ว่ามีหมายเลข member ตรงไหนบ้าง ขั้นต้นเนี่ยเราอาจจะลอง generate ใน Excel ก่อนนะครับ ก็คือเขียนเป็น ช่องว่าช่องนี้เป็น dj1 แล้วก็เป็นหมายเลขอะไร อันนี้เป็นคำสั่ง member แล้วก็มีหมายเลขอะไรบ้างที่เราจะ assign เข้าไปนะแล้วก็ก๊อปคำสั่งตรงนี้นะครับ เข้าไปวาง ในตัว command file ตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับ copy ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขเข้ามาวางในส่วนของตัว editor ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้งาน OpenSTAAD API นะครับ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถยกมือหรือพิมพ์ในแชท เข้ามาได้เลยนะครับ